ข้อ 3 นะคะ ข้อที่ 3 โจทย์พูดเกี่ยวกับเรื่องกิติยามีเหรียญ2บาทและเหรียญ5บาทอยู่ในกระปุกออมสินจำนวนหนึ่ง ไม่ทราบค่าอีกแล้วเห็นไหมคะ จะมีคำว่าจำนวนหนึ่ง เมื่อทุบกระปุกออกมานับเหรียญพบว่ามีเหรียญ5บาทมากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญ และนับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดไม่น้อยกว่า270บาท จงหาว่ามีเหรียญ2บาทอยู่อย่างน้อยกี่เหรียญ สิ่งที่เขาถามหาคือเหรียญอะไรคะ เหรียญ2บาทว่ามีอย่างน้อยกี่เหรียญ แต่ทีเนี้ยเราไม่ทราบทั้งจำนวนเหรียญ2บาท แล้วก็จำนวนเหรียญ5บาท ข้อนี้เราก็จะต้องเขียนตัวแปรออกมาในสองแบบนะคะ แต่ก็คือมีตัวแปร x อันเดียว แต่หมายถึงว่าเราต้องกำหนดให้ว่ามีจำนวนเหรียญ2บาท เหรียญ5บาทอยู่2บรรทัดนั่นเองนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำปึ๊บปึ๊บให้ถามหาอะไร ถามหาเหรียญ2บาท ถูกไหมคะ ให้มีเหรียญ2บาทนะคะ ให้มีเหรียญ2บาท กี่เหรียญคะ x เหรียญ ให้มีเหรียญ2บาท x เหรียญ ปึ๊บกำหนดให้เป็น x เลย ทีนี้เราจะหาได้มันต้องกำหนดจำนวนเหรียญ5บาทด้วย มีเหรียญ5บาทอยู่กี่เหรียญ ทีนี้เรากลับมาพิจารณาดูประโยคที่1นะคะ ประโยคที่1เนี่ยบอกว่ากิติยามีเหรียญ2บาทและเหรียญ5บาทในกระปุกออมสินจำนวนหนึ่ง เมื่อทุบกระปุกออกมาพบว่ามีเหรียญ5บาทเป็นไงคะ มากกว่าเหรียญ2บาทอยู่12เหรียญ มากกว่าแสดงว่ามันต้องเป็นไง เอามาบวกถูกไหม เหรียญ2บาทมีอยู่ x เหรียญ5มีมากกว่าอยู่12แสดงว่า x ต้องบวก12ถูกไหมคะ ข้อนี้จะได้ว่าเหรียญ5บาทเป็น x บวก12จะได้เป็นเหรียญ5บาท x บวก12เหรียญนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยรู้สึกว่ายังงงๆอยู่เดี๋ยวครูขออธิบายเพิ่มตรงนี้สักนิดหนึ่ง คุณครูยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่ามีเหรียญ2บาทเดิมนะคะ มีเหรียญ2บาทมี10เหรียญเหรียญ2บาทมี10เหรียญนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามีเหรียญ5มากกว่าอยู่12มากกว่าแสดงว่าเหรียญ5น่ะมันต้องมีเยอะกว่าถูกไหมถ้าเหรียญ2บาทมี10ถูกไหมคะ เหรียญ5ต้องมากกว่าอยู่อีก12ก็คือมาบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ12เหรียญ กลายเป็นว่ามีเหรียญ5บาทอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญคะ22เหรียญ แบบนี้ นักเรียนจะเห็นว่าเหรียญ2บาทเหรียญ2บาทมี10ตัวแทนของเราก็คืออะไร มี x อันนี้ก็เป็น10แสดงว่าตัวนี้ก็เป็น x x บวกเท่าไหร่คะ x บวก12อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเหรียญ5บาทนะคะ โอเคนะ ทีนี้เมื่อเราได้ตัวแปรแล้วทั้งเหรียญ5เหรียญ2บาท เราก็มาเขียนเป็นอสมการนะคะ เวลาเขียนเป็นอสมการประโยคข้างบนเราดูหมดแล้ว ทีนี้มาดูประโยคข้างหลัง นับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดไม่น้อยกว่า 270 คำว่านับเป็นจำนวนเงินสมมติว่า2บาท1เหรียญเราคิดเป็น2บาทถูกไหมถ้า2บาท10เหรียญอ่ะเมื่อกี้บอกว่าสมมุติว่ามี2บาท10เหรียญถ้า2บาทมีอยู่10เหรียญเราคิดเป็นเงินเท่าไหร่คะ1เหรียญ1เหรียญคิดเป็นกี่บาทนะ2บาทมาจากเอา2คูณ1ถูกไหมเอาค่าของเหรียญ2บาทคูณกับจำนวนเหรียญเป็น2บาททีนี้มีอยู่10เหรียญมีมูลค่าของเงินเป็น2คูณ10ได้กี่บาทคะ20บาทโอเคไหมคะ2คูณ10เป็น20บาทแต่ปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ว่าไอเนี้ยมันเป็นเลขอะไรเราจะหาผลคูณออกมาเป็น20แบบเนี้ยไม่ได้เราก็เลยจะได้แค่ติดตัวแปรว่าเอา2ค่าของเหรียญ2บาทเนี่ยนะคูณกับจำนวนเหรียญก็คือเป็น 2x บาทนะคะทีนี้เขาบอกว่านับเป็นจำนวนเงินทั้งหมดคำว่าทั้งหมดก็คือมารวมกันทีนี้จำนวนเหรียญ5บาทคือ x บวก12ค่าของเหรียญ5เป็นกี่บาทคะก็5บาทก็คูณด้วย5เหมือนกับ2คูณ x นั่นแหละแต่ทีนี้เหรียญ5ก็เอา5มาคูณนะคะก็จะได้เป็น5คูณกับ x บวก12บาทนะคะทีนี้เขาบอกว่าไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าคำว่าไม่น้อยกว่ามันก็ต้องมากกว่าอะไรหรืออะไรคะเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ270ได้มาอย่างนี้ได้เสร็จแล้วค่ะอสมการเรียบร้อยขั้นต่อไปเราก็แค่แก้อสมการเอา5แจกเข้าไปในวงเล็บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะคะจะได้ว่า2คูณ x เหมือนเดิมชักมา5คูณ x ได้ 5x บวกกับ5คูณ12เป็น60ค่ะมากกว่าหรือเท่ากับ270นะคะ 2x บวกกับ 5x เป็น 7x มากกว่าหรือเท่ากับ270ลบใครออกคะลบ60ถูกไหมคะลบ60ก็จะเป็น 7x มากกว่าหรือเท่ากับ210ทีนี้7มันคูณอยู่เนี่ยเอาไปทำไมได้เลยย้ายไปหารได้เลยท่องสูตรคูณแม่7ไปค่ะ7 1 7ค่ะ7อะไรได้21 7 3ใส่0เข้าไปกลายเป็นว่าได้ x ทำไมคะมากกว่าหรือเท่ากับ30ทีนี้เราจะตอบอะไรโจทย์เขาถามว่ามีเหรียญ2บาทอย่างน้อยกี่เหรียญ x นี่คือเหรียญ2บาทโอเคไหมคะคำว่าอย่างน้อยสมมติว่าคุณครูเขียนคำตอบเป็นเส้นจำนวน30ฝั่งนี้จะเป็น31 32 33เนาะอันนี้เป็น29 30เอาไหมเอานะคะไปทางขวาอย่างนี้ ตัวที่น้อยที่สุดเขาถามหาอย่างน้อยที่สุด น้อยสุดคือเลขอะไรคะ เลข 30 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า มีเหรียญ 2 บาท อย่างน้อย กี่เหรียญคะ 30 เหรียญ ตอบ 30 ได้เลยค่ะ ก็จะตอบอย่างนี้นะคะ